สี่ล้าน
ว่าไงเฉินหาหาบิดไอ้นี่ใครอยู่เนี่ย
บิดอะไรวะ
บิดเงิน
เอาไม่โดนจับเหรอไม่โดนจับเหรอ
ไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้
เออไม่ ไม่โดนใบเหรอ
ไม่โดนไม่โดนมันบิดได้
ยาน เออไอ้นี่โอไปไหน
ไม่รู้ว่าน่าจะงอมแล้วมั้งเห็นเขาเข้าออกออกอยู่อะ
ก็แซ่เจียงแล้วไง เออ เอ้า <laughs> อันนี้แซ่ยังอ่ะดูดูดิดูในหลอกดิ แซ่เจียงไหม
พี่ชายครับ
ครับว่าไงครับ
มีเปลือกไม้ขายไหมครับ
มีอยู่ห้าสิบอันนะครับมัน
ไอ้นี่โอไปไหนอ่ะ
มาอันเท่าไหร่อ่ะ
อาจารย์มีเพชรแดงแปดร้อยเก้าสิบอันอ่ะจะเอาเท่าไหร่
เขาขายอันละร้อยกันครับ
อ๋อ
ผมเอาหมดเลย
แบบจุดได้เชิญ เอามาเลยเหรอ
ใช่ครับห้าพัน
เลขเจ็ดเก้าสี่ครับ
เลขหกหนึ่งหนึ่งครับ
เจอกันครับ <laughs> ไปแล้ว เลยอยู่ กูไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งบันดีว่ะ